<laughs> ถ่ายยังเนี่ย ถ่ายแล้วใช่ไหมคือ อี พี นี้เนี่ยก็คืออยากจะมาโชว์ว่าเราจะปลูกต้นผักหวานเออปลูกเมล็ดผักหวานยังไง ก็มีหลายๆเมล็ดผักหวาน
เฮ้ยอะไรนะ ไอ้กินเธอไม่ได้พูดแบบนี้นะ
เหรออันนี้อันนี้มันอยู่ตรงนี้พลอยต้องไปข้างนอกไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เออยังยังได้อยู่เนาะเออถือยังอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมจะได้เห็น ไม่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  ก็อันนี้เอามาจากกรุงเทพเลยแล้วเราไปทำที่กรุงเทพแล้วมาเพชรบุรีเราก็กลัวเมื่อกี้วิดวาดวิดวาดใน E อี พี ของพวกพวกเรานี่ก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าเราลงคนละวันเฉยๆนะคะอ่ะพลอยมา เรามาเช็คกันอีกทีว่า ไอ้ที่เราทำเนี่ย มันโอเคไหมสิบสองวันเพราะว่าเราทำตั้งแต่วันที่ สิบสองใช่ไหม สิบสองที่เราทำวิดีโอเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่พลอย
วันนี้ที่สิบห้า
เออสิบห้าเราทำตอนสิบสองวันนี้วันที่สิบห้าแต่ไม่รู้ว่าวิดีโอจะโชว์วันไหนนะคะ เพราะว่าแล้วแต่พลอยว่าเขาจะตัดต่อแล้วดีมากขนาดไหนฝีมือ
เธอแบบกดดันมากขอยุติการจบแค่นี้ค่ะ
<laughs> เนี่ยพลอยดูสิลูก อ่าลองดูว่าอันไหนที่มันได้มั่งอันเนี้ยได้ชัวร์ๆอันนี้เน่าชัวร์ๆอันนี้อ่าลองดูลองดูดึงมา
ไม่แน่
ป้าดึง กลัวมันนี่จังเลยที่มันเนี่ย ที่ตอนที่เราเอาโอ้นี่ เย้ ได้แค่นี้อ่ะ ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อ
เออหนึ่งข้อครึ่ง
เอาจุ่มน้ำเลย
เพราะว่าเวลาเดี๋ยวป้าจะขนไปทางโน้นนะที่ที่ปลูกมันจะได้ไม่หัก รากมันจะได้ไม่หัก
อ๋อเลยจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำไว้เดี๋ยวเราก็ไปกันเนี่ยฮะ
คู่ไหน คู่ไหน
YouTube <laughs> แล้วก็เพื่อนด้วยอ๋อต้องขอบคุณน้องอุด้วยนะคะสิริพรนะคะน้องอุสิริพรเขาก็มีช่อง YouTube ของเขาด้วยนะคะเขาก็บอกเว้ย
ดังมากเลยใช่ไหม
เออก็ดังอะค่ะถ้าตีเยอะๆตีดังๆพวกเราก็เริ่มปลูกกันทั้งนั้นนะคะ
พวกเราก็ใช้กองแล้วค่ะ
เนี่ย ใช่ก็ตั้ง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 กติกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงก็คืออันนี้น้องอุเขาบอกมาไม่ใช่ YouTube นะคะเขาบอกว่า เวลาปลูกเสร็จแล้วก็เอา โอเคเดี๋ยวค่อยนี่ อธิบายก่อนเวลาปลูกกันนี้เสร็จเราก็เอานี้คุมไว้กันแมลงมันเข้ามากัด ตัดก่อน เนี่ยมีมดเยอะเลยอ่ะไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าดูสิมดอ่ะเต็มเลยอ่ะ เนี่ย จะปลูกหรือไม่ปลูกดี
คิดว่ามันจะคิดว่ามันจะ
ฮะ
ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
เราลองปลูกให้มดกินดีไหม
เราลองไหม
เราลองไหม
เราเราจะได้รู้เราเป็นคนเรียนรู้
เออ ใช่ใช่เราลองปลูกนะมดเยอะเลยนะคะเนี่ยมดเยอะเลยแต่จะลองปลูกค่ะจะปลูกฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ตะวันตกฝั่งนี้ตะวันออกปลูกเยื้องๆเนี่ยน้องมดเยอะเลยเนี่ย
น้องหมด น้องหมดเยอะมากเลยค่ะ
อ่าจะกินเราปะเนี่ย
ไม่กินหรอกถ้าเราเอาหญ้าออกมันจะไม่กินเพราะมันไม่มีที่นี้ไง
เหรอโอเคลองลองนะลอง เรามีเยอะ
ว่ากัน
เรามีเยอะผิดถูกว่ากันใช่โอเคมีหลายอุปกรณ์นะคะอันนี้เล็กไปสงสัยอันนี้เล็กไปเราจะเจาะรูหรือมดนะมด
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้กับอันนี้โอเคไม่กัดมดนี้ไม่กัด
จริงเหรอ
เออไม่กัดอ่ะป้าจะทำตรงนี้ ลองดูนี่เขาบอกให้ไปลึกๆลึกๆอุ้ยหรือว่าเอานี้ <laughs> เรามีอุปกรณ์หลายอย่างลึกๆเลย นี่ลึกๆอย่างนี้เลยอย่างนี้อ่ะ ลองดู ลองดูลองดู แล้วเราก็เอาแบบสวยสุดเลยนะยาวเลยนะคะแล้วลงเลยค่ะ คิดว่า <laughs> อย่างนี้ค่ะ อืมอย่างนี้ ลองดู ลองดูอ่ะแล้วก็ อมเพียงอมเพียงอมเพียง โอ้โหมดกินแน่นอน มดกินแน่นอนมด ออกก่อนลูกออกก่อนมดออกก่อน ทำทำ ทำทำทำ หมดขึ้นเลย <laughs> โอเคลองดูว่าเขาจะยังไงออกหมู่หรือจ่า หนึ่งต้น ปลูกกับต้นแคบ้าน พลอยลองดูซิแคบ้านนี่คือแคบ้านนะคะมีดอกแคอยู่ตรงนี้ นี่แคบ้านเป็นต้นพี่เลี้ยง ทั้งหมดวันนี้มีเจ็ดเดี๋ยวเอาปลูกกับแคบ้านปลูกกับชงโค ลองดู อันนี้แค่นี้ก่อน ค่ะอันนี้ทดลองนะคะทดลองอันนี้คือต้นชงโค ชงโคนบ้านเฮาเรียก
ชงโค
<laughs> บ้านเฮาแบบไอ้ต้นผักเสี้ยวผักเสี้ยวกินได้นะคะ ที่อยากทดลองเพราะว่า เขาบอกว่าให้ปลูกพี่เลี้ยงก็คือตะขบมั่งยางนามั่งไม้แดงมั่งอะไรมั่งแต่ตะขบไม้แดงอะไรพวกนั้นมันก็จะเป็นฝักแบบนี้เนาะ มันคล้ายๆกระถินป้าก็เลยอยากจะทดลองว่าเออมันได้ป่ะ มันได้ไหมเออ มันก็ไม่ใช่ไม้ป่าแต่ว่ามันก็เป็นไม้ที่มันมีตระกูลถั่วป้าคิดว่าเป็นตระกูลถั่วคราวนี้ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่ป้ากลัวก็คือมันใกล้น้ำเวลาฝนตกตรงเนี้ยจะท่วมน้ำจะท่วมเราก็ดูเพราะฉะนั้นเราทดลองว่ามันได้หรือเปล่าก็คือปลูกใต้ต้นชงโคต้นผักเสี้ยวให้ผักเสี้ยวเป็นผักพี่เลี้ยงเนาะต้นพี่เลี้ยงค่ะ
อะไรอ่ะ
คัน
คือคันทุกทุกวิดีโออ่ะ ไม่บอกว่ามดนี้มันไม่กัดไง
คัน ยุงยุงกัด ต้นสุดท้ายแล้วนะคะทั้งหมดเจ็ดต้น ลองดูว่ามันจะออกหรือเปล่า พอยังพีอีนี้ <laughs> รอยลง
กล้องสั่นกล้องสั่น
<laughs> พี่ พีอีนี้
อี พี
<laughs> อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ